ชีวิตจากพระธรรมของพระเจ้าวันนี้ สดุดีบทที่แปดสิบเก้านะครับ คำสัญญาเพื่อชีวิต คำสัญญาเพื่อชีวิตในพระธรรมของพระเจ้าบทนี้จะให้ข้อคิดอะไรกับเราและเราจะ ประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไรเรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้น ในทุกๆทางนะครับไม่ใช่แค่ทางหนึ่งทางเดียว แต่ทุกทาง จะ ดีขึ้นนะ รอบด้าน สมดุลนะครับ พระธรรมของพระเจ้า สดุดีบทที่แปดสิบเก้าเป็น เป็นบทกลอนบทกวี เรียกว่ามัสคีน นะผู้ที่เขียนก็คือเอธาน ซึ่งอยู่ในตระกูลเสรา ตระกูลเสรานี่ก็อยู่ในเผ่าเลวีนะครับ เราจะ อ่านไปด้วยกันนะครับ พี่น้อง ฟังดู ฟังไปดูตามไปนะครับ ข้อที่หนึ่งเป็นต้นไป ข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์จะร้องเพลงถึงความรักมั่นคงของพระองค์เป็นนิจ ปากของข้าพระองค์จะประกาศความชื่อขออภัยความซื่อสัตย์ของพระองค์ทุกชั่วชาติพันธุ์ ข้าพระองค์กล่าวว่าความรักมั่นคงของพระองค์จะตั้งอยู่เป็นนิจพระองค์จะทรงสถาปนาความซื่อสัตย์ของพระองค์ในฟ้าสวรรค์ พระองค์ตรัสว่าเราได้ทำพันธสัญญากับผู้ที่เราเลือก เราได้ปฏิญาณกับดาวิดผู้รับใช้ของเราว่า เราจะสถาปนาพงศ์พันธุ์ของเจ้าไว้เป็นนิจ และจะสร้างบัลลังก์ของเจ้าไว้ทุกชั่วชาติพันธุ์เสลา นี่คือพระสัญญาของพระเจ้าที่มีต่อดาวิดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอ่านกันจนจบแล้วก็เดี๋ยวมา ให้ควรมาคิดนะแต่ละ เรื่องแต่ละประการนะครับ พี่น้องก็ฟังไปแล้วก็ ดูว่าพระเจ้ากำลังตรัสอะไรกับเราผ่านทางพระวจนะของพระเจ้า บทนี้ ข้อที่ห้านะครับ ข้าแต่พระยาเวห์ฟ้าสวรรค์จะยกย่องการอัศจรรย์ของพระองค์ และสรรเสริญความซื่อสัตย์ของพระองค์ในที่ประชุมของผู้บริสุทธิ์ เพราะผู้ใดบนฟ้าจะเปรียบกับพระยาเวห์ได้ ในบรรดาบุตรของพระเจ้าผู้ใดจะเหมือนพระยาเวห์ พระเจ้าทรงเป็นที่เกรงกลัวในขออภัยในสภาของผู้บริสุทธิ์ ใหญ่ยิ่งและน่าเกรงขามกว่าทั้งสิ้น ที่อยู่รอบพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าจอมทัพ ผู้ใดทรงฤทธิ์เหมือนพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ความซื่อสัตย์ของพระองค์ล้อมรอบพระองค์พระองค์ทรงปกครองการ เดือดดาลของทะเล เมื่อคลื่นสูงขึ้นพระองค์เองทรงให้สงบ พระองค์เองทรงขยี้ราหับ เหมือนผู้ถูกฆ่าพระองค์ทรงกระจายศัตรูของพระองค์ด้วยพระกรแข็งแกร่งของพระองค์ ราหับนี่เล็งถึงอียิปต์นะ ฟ้าสวรรค์เป็นของพระองค์แผ่นดินโลก ก็เป็นของพระองค์ ด้วย ส่วนพิภพและบรรดาสิ่งที่อยู่ในนั้นพระองค์ ได้ทรงตั้งไว้ทิศเหนือและทิศใต้พระองค์เองได้ทรงสร้าง ขึ้น ภูเขาทาโบกับภูเขาเฮอร์โมนร้องเพลงถวายแด่พระนาม ของพระองค์ด้วยความยินดี ทาโบก็ เป็นภูเขาที่ ที่อยู่อยู่ไม่สูงนะแต่ว่าเป็นภูเขาที่อิสราเอลเนี่ย มีชัยชนะเหนือศัตรูของเขาแล้วก็เฮอร์โมนเป็น ภูเขาที่ที่สูงมากเนาะ สองพันเจ็ดร้อย เมตรสูงกว่าระดับน้ำทะเลแล้วก็เป็น เป็นภูเขาที่ให้ความชุ่มชื้นลงมาในประเทศอิสราเอลนะครับ ข้อที่ สิบสามนะครับ พระองค์ทรงมีพระกรอันทรงอานุภาพพระหัตถ์ของพระองค์ก็แข็งแกร่งพระหัตถ์ขวาของพระองค์ก็สูงส่ง ความชอบธรรมและความบริสุทธิ์เป็นรากฐานแห่งบัลลังก์ของพระองค์ความรักมั่นคงและความซื่อสัตย์ เดินนำหน้าพระองค์ชนชาติที่รู้จักการให้ขอไป ชนชาติที่รู้จักการโห่ร้องอย่างชื่นบานก็เป็นสุขข้าแต่พระยาเวห์คือบรรดาผู้ที่เดินในแสงสว่างแห่ง พระพักตร์ของพระองค์ พวกเขาเปรมปรีในพระนามของพระองค์เสมอและยืนขึ้นในความชอบธรรมของพระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นเกียรติ และกำลังของเขาทั้งหลาย แต่โดยความโปรดปรานของพระองค์ เขา ของข้าพระองค์ทั้งหลาย จึง ถูกยกขึ้น เขาของข้าคือเขาในพระคัมภีร์เนี่ยเล็งถึง อำนาจความแข็งแรงความแข็งแกร่ง นะครับ เขาของข้าพระองค์ทั้งหลาย จึงถูกยกขึ้น เพราะโล่ของเราเป็นของพระยาเวห์ พระราชาของเราเป็นขององค์บริสุทธิ์แห่งอิสราเอล ในกาลก่อนพระองค์ตรัสด้วยนิมิต แก่ผู้จงรักภักดีของพระองค์ และตรัสว่าเราได้ให้ความช่วยเหลือแก่นักรบคนหนึ่ง เราได้ยกย่องคนที่เราเลือกจากประชาชน เราได้พบดาวิดผู้รับใช้ของเรา เราได้เจิมเขาไว้ด้วยน้ำมันบริสุทธิ์ของเรา เพื่อมือของเราจะอยู่กับเขา และแขนของเราจะเสริมกำลังของเขา ศัตรูจะหลอกเขาไม่ได้ คนชั่วจะข่มเหงเขาไม่ได้ เราจะขยี้คู่อริของเขาต่อหน้าเขา และตีผู้ที่เกลียดเขาให้ล้มลง ความซื่อสัตย์ และความรักมั่นคงของเราจะอยู่กับเขา และเขาของเขา จะถูกยกขึ้นโดยนามของเรา เราจะเอามือของเราวางบนทะเลและมือขวาของเขา บนแม่น้ำทั้งหลาย เขาจะร้องต่อเราว่าข้าแต่ พระเจ้าของข้าพระองค์ พระองค์ทรงเป็นพระบิดาของข้าพระองค์และเป็นศิลาแห่งความรอดของข้าพระองค์ และเราจะให้เขาเป็นบุตรหัวปีสูงที่สุดในบรรดาพระราชาแห่งแผ่นดินโลก เราจะเก็บรักษาความรักมั่นคงของเราไว้ให้เขา เป็นนิจและพันธสัญญาที่เราทำกับเขาจะมั่นคงอยู่ เราจะสถาปนาพงศ์พันธุ์ของเขาไว้เป็นนิจทั้งในบัลลังก์ของเขาดำรงอยู่ตราบเท่าที่ฟ้าสวรรค์ดำรงอยู่ ถ้าลูกหลานของเขาทิ้งธรรมบัญญัติของเรา และไม่ดำเนินตามกฎหมายของเรา ถ้าพวกเขาฝ่าฝืนกฎเกณฑ์ของเราและไม่ได้รักษาบัญญัติของเรา แล้วเราจะลงโทษการละเมิดของพวกเขาด้วยไม้เรียว และโดยขออภัยและลงโทษความชั่วของเขาด้วยการเฆี่ยน แต่ จะไม่ถอนรากความ รักมั่นคงของเราไปจากเขาและจะไม่ทรยศต่อความซื่อสัตย์ ของเรา เราจะไม่ละเมิดพันธสัญญาของเราหรือพลิกแพลงถ้อยคำที่ออกไปจากริมฝีปากของเรา เราปฏิญาณโดยความบริสุทธิ์ของเราครั้งเดียวเป็นพอ เราจะไม่มุสาต่อดาวิด พงศ์พันธุ์ของเขาจะดำรงอยู่เป็นนิจบัลลังก์ของเขาจะยืนนานอย่างดวงอาทิตย์ต่อหน้าเรา บัลลังก์จะตั้งอยู่ เป็นนิจ อย่างดวงจันทร์และสักขีพยานบนท้องฟ้าก็แน่นอนเสลา แต่บัดนี้พระองค์ทรงทอดทิ้งและปฏิเสธ พระองค์ทรงพระพิโรธต่อผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้ พระองค์ได้ทรงยกเลิกพันธสัญญา ที่ทำกับผู้รับใช้ของพระองค์พระองค์ทรงทำให้มงกุฎของท่านเป็นมลทินในผงคลีดินพระองค์ทรงพังกำแพงทั้งสิ้นของท่านพระองค์ทรงให้ที่กำบังอันแข็งแกร่งของท่านพังทลาย คนทั้งปวงที่ผ่านไป ก็ปล้นท่านท่านกลายเป็นที่เยาะเย้ยของเพื่อนบ้าน พระองค์ทรงยกมือขวาคู่อริของท่านขึ้นพระองค์ทรงทำให้ศัตรูทั้งสิ้นของท่านยินดียิ่งกว่านั้นพระองค์ทรงหัน คมดาบของท่านและมิได้ทรงให้ท่านตั้งมั่นคงในสงคราม พระองค์ทรงให้ความรุ่งโรจน์ของท่านเสื่อมสูญไปและทรงเหวี่ยงบัลลังก์ของท่านลงสู่พื้นดินพระองค์ทรงตัด วันเวลา วัยหนุ่มของท่านให้สั้นและทรงคลุมท่านไว้ด้วยความอายเสลา ข้าแต่พระยาเวห์พระองค์จะซ่อน องค์อยู่นานเท่าใด เป็นนิจหรือพระพิโรธของพระองค์จะไม่อยู่นานเท่าใด ขอทรงระลึกว่าช่วงชีวิต ของข้าพระองค์สั้นเพียงไรเพราะพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ทุกคนมาเปล่าประโยชน์แท้ๆ มนุษย์คนใด มีชีวิตอยู่ได้โดยไม่ต้องเห็นความตายผู้ใดจะช่วยชีวิตของตนจากมือของแดนคนตายได้เวลาข้าแต่องค์เจ้านายความรักมั่นคงของพระองค์ในการก่อนอยู่ที่ไหน ซึ่ง ทรงปฏิญาณต่อดาวิดด้วยความซื่อสัตย์ของพระองค์ข้าแต่องค์เจ้านายขอทรงระลึกว่าผู้รับใช้ของพระองค์ถูกเยาะเย้ยอย่างไรและข้าพระองค์ แบกรับความสบประมาทของชนชาติทั้งหลายไว้ ในอกของข้าพระองค์อย่างไร ข้าแต่พระยาเวห์นั่นแหละศัตรูของ พระองค์ได้เย้ยหยันนั่นแหละเขาเย้ยรอยเท้าของผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้ สาธุการแด่พระยาเวห์เป็นนิจ อาเมนและอาเมน ห้าสิบสองข้อ จบลงไปนะฮะอันนี้ก็เป็นพระธรรม บับที่สามที่ จบลง พี่น้องครับพระธรรมของพระเจ้าที่เราอ่านคือ พันธสัญญาที่พระเจ้าทำต่อดาวิดว่า ดาวิดจะมี จะจะมีเผ่าพันธุ์พงพันธุ์ที่สืบต่อไป ครองบัลลังก์ กับ ในพระธรรมของพระเจ้า ใช้คำนี้เลยนะครับ เราจะสถาปนาพงศ์พันธุ์ของเจ้าไว้เป็นนิจและจะสร้างบัลลังก์ของเจ้าไว้ทุกชั่วชาติพันธุ์ นี่คือพระสัญญาของพระเจ้าที่มีต่อดาวิดซึ่งเมื่อเราอ่านไปเนี่ย เราก็พบว่าพระสัญญาของพระเจ้าที่ให้กับดาวิดเนี่ยเอ๊ะดูเหมือนมันเลือนเลือนลางไปหรือว่าพระองค์ทรงลืมพระสัญญาของพระเจ้าหรือเปล่านะครับเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ย หลังจากดาวิดเป็นกษัตริย์แล้วต่อมาก็ มีกษัตริย์หลายองค์แล้วก็ ชนชาติอิสราเอลก็ ไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้าแล้วก็หันหลังให้กับพระองค์ในที่สุด ประเทศอิสราเอลแตกเป็นสองฝ่ายสองสองประเทศเลยประเทศเหนือประเทศใต้แล้วก็ในที่สุดประเทศเหนือก็ถูกอัสซีเรียยึดไป สุดท้ายเวลาต่อมา ประเทศใต้ก็ บาบิโลนก็มายึดไปในที่สุดก็ไม่มีประเทศโอ้อย่างนี้พระเจ้า พระสัญญาของพระองค์ ไม่เป็นจริงอย่างนั้นเหรอพระสัญญาของพระองค์ล้มเหลวอย่างนั้นเหรอพระองค์ทรงลืมแล้วเหรอก็คือเป็นถ้อยคำที่อยู่ในพระธรรมของพระเจ้าบทนี้ที่เราได้อ่านไปนะครับ พี่น้องครับ พระธรรมของพระเจ้า พยากรณ์ถึง บัลลังก์ นะซึ่งจะเป็นผู้สืบทอด จากดาวิดเนี่ยนะมาจากตระกูลของดาวิดเนี่ยแล้วก็จะเป็นบัลลังก์ที่ อยู่เป็นนิจนิรันดร์ จะมีกษัตริย์ที่มาในตระกูลของดาวิดซึ่งเป็นกษัตริย์ที่อยู่ชั่วนิจนิรันดร์ นั่นก็คือพระเยซูคริสต์นะครับ เมื่อเราอ่านพระธรรมของพระเจ้าพันธสัญญาเดิมเนี่ยเป็นพยากรณ์ถึง พระเยซูคริสต์เนี่ยเยอะมาก แล้วพระองค์ทรงเป็นผู้เดียวที่จะ ครอบครองแล้วก็เป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งหลายเป็นกษัตริย์เหนือประชาชาติทั้งหลาย พระองค์จะครอบครองอยู่เป็นนิจนิรันดร์ เอเมนนะครับ พระเยซูคริสต์เสด็จมาแล้วเมื่อ สองพัน ปีที่แล้วมาเพื่อที่จะ รับเอาโทษบาปของคนทั้งโลกไปพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขนแล้วก็พระองค์ทรง ยอม เป็นเป็นเป็นคนบาปทั้งที่พระองค์ไม่ได้เป็นคนบาป เพื่อที่จะ ให้มนุษยชาติทุกคนที่เชื่อเนี่ย ได้หลุดพ้นจากอำนาจบาป แล้วก็พระองค์เป็นขึ้นจากความตายในวันที่สาม เป็นชัยชนะเหนืออำนาจของซาตานวิญญาณชั่วเหนือของเหนือความตายนี่คือข่าวดีข่าวประเสริฐที่กำลังถูกประกาศออกไปในวันนี้ และในพระธรรมของพระเจ้าพระสัญญาแห่งชีวิตเนี่ยพระ พระสัญญาเพื่อชีวิตเนี่ย จะ สำเร็จ เมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จกลับมา นั่นก็คือในพระธรรมวิวรณ์ พระเยซูคริสต์จะมาพิพากษาโลกใบนี้แล้วก็จะครอบครอง ตลอดชั่วนิรันดร์ นี่คือ คำสัญญาเพื่อชีวิต คำสัญญาที่จะทำให้ผู้คนเนี่ยได้รับชีวิตนิรันดร์ได้รับชีวิตที่ไม่มีวันตาย นี่คือพระสัญญาที่มีเพื่อเราทุกคน พี่น้องนี่คือสิ่งที่พระธรรมของพระเจ้าเปิดเผยแล้วก็บอกกับเราอ่านมาเยอะแล้วก็คือพูดถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพูดถึงกำลังการอัศจรรย์พูดถึงสารพัดเลยนะครับแต่สรุปแล้วคือเป็นคำสัญญาที่มีผลต่อชีวิตของคนทั่วโลกมีผลต่อชีวิตของผู้ที่อยู่ในความมืดอยู่ในความผิดความบาป แล้วก็เมื่อพระสัญญาตรงนี้นะครับพระเยซูพระเจ้าทรงรักษาพระสัญญาของพระองค์แต่ในส่วนของของเรา ในพระธรรมของพระเจ้าบอกว่าเพียงแค่เราเชื่อในพระสัญญาของพระองค์เชื่อในพระเยซูคริสต์ นะครับ เวลาพูดถึงสัญญาเนี่ยมันคือสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งก็ให้คำมั่น อีกฝ่ายหนึ่งก็รับเอาคำมั่นนั้น แต่ละฝ่ายก็ต้องทำในส่วนของตัวเอง พระเจ้าทรงทำในส่วนของพระองค์เป็นที่เรียบร้อยและพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้สัตย์ซื่อในพระสัญญาของพระองค์ เอเมน เราก็เป็นผู้หนึ่งที่ เชื่อ พระเจ้าตรัสกับเราเพียงแค่ให้เราเชื่อเราก็อยู่ในพระสัญญาของพระองค์แล้ว เราทำในส่วนของเราคือรักษาความเชื่อยืนหยัดในความเชื่อเดินอยู่ในความเชื่อทำตามความเชื่อแล้วก็ประกาศความเชื่อออกไป เอเมนนะครับนี่คือสิ่งที่เราทำให้เราทำแบบนี้นะครับมาถึงข้อคิดคำถามจากพระธรรมของพระเจ้าพี่น้องครับ คงไม่มีเวลาที่จะอธิบายอะไรต่างเพิ่มเติมเยอะแยะนะครับแต่สิ่งที่ เราควรจะ ถามนะนะข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้าเมื่อพระธรรมของพระเจ้าเราสรุป สั้นๆว่านี่คือคำสัญญาที่มีผลต่อชีวิตของเรา เรายึดมั่นในพระสัญญานี้อย่างไร เรายึดมั่นในคำสัญญานี้อย่างไร พี่น้องก็เหมือนกับชนชาติอิสราเอลเนี่ยบางทีก็ สงสัยในพระสัญญาของพระเจ้าบางทีก็มีการล่อลวงมีการทดลองระหว่างการดำเนินชีวิตของเรา บางทีก็ศัตรูก็เยาะเย้ยเราว่าพระเจ้าของคุณอยู่ที่ไหนไม่เห็นเลย เป็นความเชื่อลมๆแล้งเป็นความเชื่อที่งมงายโอสารพัดเลยนะถูกดูถูกดูหมิ่นเยาะเย้ยจากศัตรูของเรามาโจมตี เรา เผชิญกับสถานการณ์เหล่านั้นด้วยการยึดมั่นในพระสัญญาอย่างไรเรายังยึดมั่นในความเชื่ออย่างไรเรายังยึดมั่นใน สิ่งที่พระเจ้าให้เราเนี่ยอย่างไรนะพี่น้องนี่คือคำถาม หลายครั้งเราจะรู้สึกสับสนรู้สึกว่าเอ๊ะเรามาผิดทางหรือเปล่าแล้วพระเจ้ายังอยู่ด้วยกับเราไหมเราเผชิญกับสถานการณ์นี้เราอ่อนแอเราอ่อนกำลังเราท้อเหลือเกิน พระเจ้ายังอยู่ด้วยไหมพี่น้อง นี่คือคำถามว่าในเวลาที่เราเผชิญกับสถานการณ์นั้นเรายึดพระสัญญาของพระองค์อย่างไร เรายึดมั่นในสิ่งที่พระองค์ทรงมอบให้กับเราอย่างไร ผมเชื่อว่าพี่น้องมีคำตอบนะว่าเอที่ผ่านมาเราเจอกับสิ่งนี้สิ่งนั้นสิ่งนู้นแล้วเรา ยังยืนหยัดอยู่ในความเชื่ออย่างไรบ้างนะพี่น้องมีคำตอบไม่ว่าเราจะเคย ยึดมั่นในพระสัญญาหรืออาจจะ หวั่นไหวหรือสงสัยอย่างไรที่ผ่านมานะครับ แต่ในวันนี้พระเจ้า ให้คำเราจะยึดมั่นในพระสัญญานี้ ตลอดจนกว่าพระเยซูคริสต์ จะเสด็จมา อีกครั้งหนึ่ง เอเมนนะครับคำถามก็คือจะยึดมั่นในพระสัญญานี้ตลอดไปได้อย่างไร อนาคตพรุ่งนี้มะรืนนี้เดือนนี้ เดือนหน้าเดือนต่อไปปีหน้าปีต่อไปจนกว่าเราจะจากโลกนี้ไปหรือจนกว่าพระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาเนี่ย เราจะยึดมั่น ตลอด ในเวลานั้นได้อย่างไร แล้วเราก็ไม่รู้นะจะเกิดอะไรขึ้นเราจะถูกโจมตีอย่างไรเราจะเผชิญกับการทดลองอย่างไรเราไม่รู้นะครับและถ้าเราต้องการที่จะยึดมั่นในพระสัญญาของพระเจ้า อ่านพระคำของพระองค์ทุกวันอธิษฐานกับพระเจ้าทุกวันแล้วก็เฝ้าระวังทุกๆวัน เอเมนนะครับพึ่งกำลังของพระวิญญาณบริสุทธิ์ถ้าพึ่งกำลังของตัวเอง วันหนึ่งเราจะพ่ายแพ้การทดลองวันหนึ่งเราจะ ถูกโจมตีแล้วก็ ไม่สามารถที่จะไปต่อได้ พึ่งกำลังของพระเยซูคริสต์พึ่งกำลังของพระวิญญาณบริสุทธิ์อ่านพระคำของพระองค์อธิษฐานเฝ้าระวังแล้วก็ทำในทางที่พระองค์ทรงประสงค์ทุกๆวันการทำแบบนี้เราก็จะยึดมั่นในพระสัญญาของพระองค์ตลอดไปจนกว่าเราจะได้พบกับพระเยซูเอเมนไหมครับ แล้วจะบอกคนรอบข้างให้มาถึง พระสัญญานี้ได้อย่างไร พี่น้องครับพระสัญญานี้มีเพื่อทุกคนไม่เพียงแค่พวกเรา แต่คนจำนวนมากที่ยังไม่ได้รู้จักกับพระเยซูนี่คือพระสัญญาที่ มีเพื่อเขาด้วยแล้วเราจะบอกพวกเขาว่าพระสัญญานี้เพื่อเขา พระเยซูคริสต์มาเพื่อเขาพระเยซูคริสต์มาเพื่อที่จะปลดปล่อยแล้วก็ให้เขามีอิสรภาพเราจะทำได้อย่างไรเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะครับเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายแต่สิ่งที่เราทำได้ในเวลานี้คือยืนหยัดยึดมั่นในพระสัญญาของพระองค์และเมื่อชีวิตของเราที่ยึดมั่นในพระสัญญาของพระองค์คนรอบข้างก็เห็นชีวิตของเราที่ก้าวเดินไปมีสันติสุขมีความชื่นชมยินดีเผชิญกับทุกสิ่งทุกอย่างได้ชีวิตสูงขึ้นทางเดียวมุมมองความคิดก็ อยู่ในทางที่ถูกต้องเราชีวิตก็โอเคมากๆเลยคนรอบข้างก็ มีคำถามสนใจ พอสนใจเราก็มีโอกาสที่จะประกาศแล้วก็บอกเรื่องราวพระเยซูคริสต์ให้กับเขาวันหนึ่งที่เขาเปิดใจเชื่อในพระเยซูคริสต์เขาก็จะได้มาถึงพระสัญญาของพระองค์พระสัญญาเพื่อชีวิตของเขาจะเป็นชีวิตที่ มีชัยชนะแล้วก็ได้ ไปถึงแผ่นดินสวรรค์เอเมนนะครับให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้านะครับอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังแล้วก็ทำตามนะครับแค่แต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิด จากพระธรรมของพระองค์ในเช้าวันนี้ ขอพระองค์ทรงนำเราพระองค์เจ้าค่ะที่เราจะ ยึดมั่นในพระสัญญาของพระองค์ ตลอดชีวิตของเรา เราไม่สามารถที่จะ ยึดมือกำลังอันจำกัดของเราเราขอพึ่งพระองค์เท่านั้น ขอพระองค์ทรงช่วยเราพระองค์เจ้าค่ะอธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับเรานะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปันด้วยการแชร์ไปขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป